พี่วานเราไปขโมยไข่กันเถอะ
ใช่ที่เนี่ยมีฟาร์มไข่ไก่แต่ไม่มีคนอยู่
อย่างนี้ก็เสร็จแล้วรีบไปกันดีกว่า ไปรีบไปพี่วาน
อีขี้ไก่เยอะมากเลยอะ
เหม็นนะ เหม็นด้วย
เฮ้ยมีตั้งสองฟองเนี่ยเฮ้ยไก่
เฮ้ยไก่ เฮ้ยสุก
เฮ้ยตกใจหมดเลย
พี่วานรีบเอาสิเดี๋ยวแม่มันจะมาจีบ
เอาแล้วนะ
เอาเลย
อีขี้ไก่
พี่วานรีบเอาเลยๆหนูกินแค่หนึ่งฟองนะ
อ่ะได้แล้ว
<laughs> ด้วยใคร
ช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยด้วย
ช่วยด้วยค่ะ
อุ๊ยมาเล่นอะไรเนี่ย
อุ้ยตอนนี้นะพี่วัวจะมาจับปลาค่ะ
เออ
แต่ว่าขอขี่ไม้กวาดเป็นพ่อมดน้อยแฮร์รี่พอตเตอร์
เดี๋ยวแม่มดหรือเปล่า
เออนั่นแหละ
อืม
อุ้ยนี่ก็คืออุปกรณ์จับปลาของเราโอ้โห ครั้งที่แล้วว่าจับได้น้อย
อืม
จ่ายไปตั้ง100เนี่ย
นั่นน่ะสิ
นี่ครั้งนี้นะต้องจับให้ได้เยอะ
อืม
1 2 3เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นปลาอะไรอะ เฮ้ยนี่มันปลาส้มนี่โอ้โหเยอะมากเลยอะโอ้ยงั้นขออนุญาตนะครับ ปั๊บออกแล้วไป จะได้ไหมอะ นี่หย่อนลงไป ลึกๆลึกๆเฮ้ยเกือบตกน้ำเอานะ1 2 3ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ยได้จริงด้วยอะ ทุกคนเราได้ปลาจริงด้วยได้ปลาตั้ง2ตัวเนี่ยอุ้ยปลาอะไรอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยดึงมาก่อนนะ ดึงมาก่อน โอ้ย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 นี่ปลาอะไรอะ
ปลาอัญมณีไง
ฮะ
ปลาอัญมณี
ปลาอัญมณี
ป
ปลาพลอยเหรอคะ
ลาทับทิม
เฮ้ยเฮ้ยนี่ดูสิ อุ้ย โอ้ ตัวใหญ่มากอะ
อืม
โอ้ยทุกคนโอ้ ขอโทษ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 เฮ้ย เฮ้ย
ช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยด้วย
เสียงเหมือนมีคนเรียกขอความช่วยเหลืออีกแล้วเฮ้ยทำไงดีอันนี้ก็ต้องออกไปเฮ้ยงั้นเดี๋ยวกลับไปที่เดิมก่อนแล้วกันโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อืม
ไปกลับไปก่อน กลับไป แป๊บนึงเดี๋ยวมาจับใหม่เดี๋ยวกลับมาหาด้วยนะ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไป ใครอะ ใครขอความช่วยเหลือ
ไอ้บิววันนี้เราไปเตะลูกหมาสองตัวดีกว่า โอเคว่ะเพื่อน แต่ตอนเนี้ยข้ามี item พิเศษ เฮ้ยอะไรวะ แกเอาอะไรมา ขอดูหน่อย นี่ไงลูกโป่งน้ำ เอามาทำไมอ่ะ เอาปลาใส่หมาพวกนั้นไง ดีมากเพื่อนฮ่าไปดีกว่า เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ไม่รู้สิ เฮ้ยนั่นไง เฮ้ย อยู่นะอยู่นะอยู่นะ ไอ้พวกหมาไม่ดี ต้องโดนลูกโป่งน้ำ เอาแรงๆแรงๆแรงๆหน่อยเพื่อนแรงๆ ฮ่าสะใจเว้ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ยเป็นไรอะคะเฮ้ย
เพื่อนหนูโดนหมากัดค่ะเขาปาลูกหมกลูกโป่งใส่หมาค่ะ
ลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่งเหรอแล้วปาใส่หมาทำไมอะคะ
ใช่ค่ะ ก็เขาอะค่ะชอบแกล้งหมาค่ะ
ชอบแกล้งหมาเหรอคะแล้วที่มือหนูเป็นอะมีอะไรอะคะ
ไข่ค่ะ
ไข่ของใครอะ
ของใครไม่รู้นะคะไปแล้วนะคะ
เอ้าใครของใครเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยน้องเฮ้ยเฮ้ยนี่ลูกหมาตัวแค่นี้ทำไมดุจังเลยอะเฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้น้องผู้หญิงบอกว่า น้องผู้ชายเอาลูกโป่งปาใส่หมาเหรอเฮ้ยอย่างเงี้ย ก็สมควรแล้วมั้งเฮ้ยไม่ได้ดิเฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยทำไมน้องทำแบบนี้ล่ะคะไปทำร้ายหมาก่อนทำไมอะเฮ้ยหมายังไงก็มีชีวิตจิตใจนะคะเนี่ยเขาก็เลยสู้คนอะ
ขอโทษครับต่อไปจะไม่ทำนะคะพาผมไปโรงพยาบาลหน่อยครับ
อ๋อได้โอเคพาหมาไปโรงพยาบาลเอ้ยไม่ใช่พาน้องไปโรงพยาบาลเอาไป ไปเร็วไปเร็วไปทำแผลเลยนะต้องฉีดยาบาดทะยักด้วยเนี่ย